เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอ้สวัสดีครับโอ้วัน้นี้โชคดีมากมาเจอทีมที่ร้อนแรงมากๆนะครับ
สวัสดีครับ โอ
สายของท่านณรงค์ศักดิ์น้องปอนนะครับ ที่บ้านท่านซีโอสุดยอดมากๆครับช่วงนี้เป็นไงบ้างเอาฟังจากท่านณรงค์ศักดิ์บ้างทิศทางตอนนี้ทีมงานเป็นไงบ้าง
โอ้ตอนนี้กำลังเติบโตมากครับ โดยเฉพาะทีม Gen Y นะครับ ตอนนี้นะครับ ขาบวมขาต้นนะฮะ สุดยอดนะครับ
ขาบวมเลย
ไม่บูดไม่เน่านะครับ ไม่บูดไม่เน่า <laughs> สุดยอดมากๆครับ เติบโตเติบโตครับ ยิ่งใหญ่แน่นอน
ทิศทางเป็นไงบ้างอนาคตมุมมองที่หลังจากโควิดผ่านไป
โควิดผ่านไปนี้เติบโตแน่นอนครับ เราต้องเข้าตีนะครับ ลุกรับล่นถอย ตอนนี้รับด้วย
สุดยอด
แล้วก็กำลังบุกครับ
สุดยอดสุดยอด
สะสมไพ่พลนะครับ
ยอดเยี่ยมเอาได้มาฟัง
ลุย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 
Gen Y นะครับ Gen Y ที่ร้อนแรงที่สุดในบัคอ้าวเป็นไงบ้าง
ครับผม
ครับผมก็
ทั้งสองคนทั้งสองคน
วันนี้เรามีทีมผู้นำที่ทีมโค้ชที่แบบเป็นแม่ทัพครับแม่ทัพลุยเราก็พร้อมลุยครับผมปีนี้ก็จะทำเดือนละล้านกับ
น้อง
upline ครับผมสร้าง
สุดยอด
เดือนนี้
ผู้นำ
เดือนนี้ค่ะ เดือนนี้
เดือนนี้เลย
เดือนนี้เดือนละล้าน
เดือนนี้เลยค่ะ เดือนโควิดนี่แหละค่ะ
เดือนนี้เดือนละล้าน
เดือนละล้านไล่โควิดครับ upline ครับ
โอ้โห
ทำเดือนละล้านไล่โควิด
นะนี่คำยืนยันจากสุดยอดของ Gen Y นะครับบอกว่าเดือนนี้นะเดือนพฤษภาคมนะจะทำเดือนละล้านป้า ไม่ได้โม้นะ
เดี๋ยว
นี่คือเรื่องจริงนะ <laughs> ยอดเยี่ยมครับนี่คือความยอดเยี่ยมของบัคด้วยระบบ Big List Program ครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอเพียงแค่คุณมีความฝันคุณมีความมุ่งมั่นและเอาจริงครับสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยสู้ไม่เลิกคุณทำได้เช่นเดียวกันครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ